สวัสดีครับ วันนี้พา เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านมาที่สนามป้องขันสเตเดียมครับแม่ สนามแห่งนี้เดี๋ยวจะไปหาซื้อ ฟางอัดก้อนครับ มาตั้งที่ขอบสนามครับไม่ให้มีออกได้เลยครับลูกครับ เพื่อจะเล่น สงกรานต์กันภายในครับ <laughs> สนามป่ามอนครับแต่ต้องบอกว่า เอฟ ซี แน่นขนาดครับสนามป่ามอนแต่ เอฟ ซี แน่นขนาดครับ <laughs> ดูเล็กเด็กแดงมาดูครับเรียบร้อยครับ มาดูในสนามกันก่อนครับเท่าไหร่แล้วครับสกอร์เท่าไหร่ครับ หมดบรรยากาศสุดยอดครับโอ้โหครับ สนามเอาดอ ป้องขันสเตเดียมครับ พัฒนามาจากป่ามอนครับ โอ้โหยิงนี้เข้าหน้าต่างเลยครับท่านผู้ชม เท่าไหร่ละ สองหนึ่ง เออ แหม ตอนนี้รอทีมงานอยู่ครับทีมงานลูกพ่อลูกอ่อนกำลังเดินทางครับ สองเท่ากันครับ โอ้พอยากับไปส่งไอ้น้องผู้ตะวันไว้ เมื่อกี้สามคนผู้ดีน่ะเฝ้ากูผู้นึงอ่ะ สนามสวยงามครับ บรรยากาศรอบสนามครับของ ป้องขันสเตเดียมครับ อ้าวได้ไง พี่น็อตมาแล้วอ้าวสามสามเฝ้ากูหนึ่งคน อ้าวพี่ติ๊กกับ พี่ติ๊กกับน้องๆน็อตลงมาเร็ว มามาติ๊กกับน็อตลงมาสามสามเฝ้าโกหนึ่งคน อ่า โอ้ บรรยากาศสุดยอดสนามป้องกันสเตเดียมครับ <laughs> เล่นกันไปครับ ช่วงนี้ โควิดระบาดครับ ต้องเก็บกักตัวอยู่ในบ้านครับ อืมปลอดภัยที่สุดแล้วก็เสี่ยงน้อยที่สุดครับ เอามาบิตี้ลงมาบิตี้ลงมาเฝ้าโกเร็วเออสามสามแบ่งทีมดีๆสามสามนะครับแบ่งทีมดีๆครับ สามสามแบ่งทีมดีๆ แบ่งทีมดีๆครับสามสามอันนี้กัญญาพัฒน์จะเป็นผู้รักษาประตู
ฮอน ขอน้ำด้วย
เออ ผู้รักษาประตูใช้มือได้ไหมครับ ใช้มือได้นะครับผู้รักษาประตูใช้มือได้นะครับ ไม่รู้จะก้มใช้ยังไงก็ไม่ทราบนะครับ แพ้ผู้ใดแพ้ไปซื้อน้ำแข็งใสเด้อ เรียบร้อยลงนี้ เรียบร้อยเปล่ายังไม่ได้ครับ น้องโฟฟอดีนะ อนุญาตให้น้องโฟใช้มือได้นะครับผู้รักษาประตูครับ เฟมาเฝ้าเฟไปเฝ้ากูให้น้องโฟมาเตะก็ได้ อ้าวเอาละครับผู้รักษาประตูทีมชาติไทยครับ พี่เฟรมของเราครับพี่เฟรมเฝ้าประตูให้น้องโฟไปเตะเออ เอาใส่มือได้เด้อเฟรมใส่มือได้เจ้าอ่ะ โอ้หนึ่งศูนย์ครับ เฮ้ยจำได้หรอวะถอดเสื้อบ่เฮ้ย เออเอาครับหนึ่งศูนย์ครับใครแพ้ไปซื้อน้ำแข็งใสนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแม่ เออจับได้เฟรม โอ้ เอฟ ซี แต่ละครับ เอฟ ซี เอฟ ซี สองหมื่นคนครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็คงจบเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวจะนำเสนอรูปแบบเกมแล้วก็ การลงทีมที่ดุเดือดแล้วก็คู่คี่สูสีมากกว่านี้ครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงทำสนามครับผม โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ ไป